มันเด่น7มันเด่นมากๆเลยคือมันเด่น7แต่ว่าเดือนนี้นะ มันจะเป็นเดือนของ การที่จะออกเลขของเลข เขาเรียกเลขอย่างนะมันจะเป็นเลข มันจะเป็นเดือนของที่ออกเลขของเลขสวยๆเลขมงคลเลขเจ้าเนี่ย วันไทยอะไรครับ อุ้ยอย่างวะ แม่มีมี่ให้1กับ3ผมเฮ็ดไปตามสูตรครับผมได้0แล้วผมก็ยังมั่นใจว่ามี0แต่9นะ50 50ถามใจผมว่าสิมาบ่มาอันนี้ผมบ่ฮู้แต่ว่า9มันดัง ผมว่าในบรรดา10ตัวนี่9นี้น่าจะมาแรงมากกับ5น่าจะใช่ แต่ว่า0ผมบ่ฮู้แต่ว่า นี่อันนี้เลขประจำพระองค์ ก็พิจารณาเองนะครับชอบตัวไหนพี่ก็ไปจัดตัวนั้น ถ้าออกมาแล้วเดี๋ยวจะเสียดายแต่ว่าถ้าจะให้ผมมานั่ง บอกทุกตัวไม่เป็นไปได้หรอกแต่ว่า ผมมัก905กับ903ส่วน มามือถามว่า ผมมักตัวไหน ผมฟันไปที่7ครับรอบนี้ แต่ว่า ตามความคิดผมนะผมว่า ยังไงมีผมมั่นใจว่าผมมั่นใจนะผมมั่นใจเกินร้อยผมว่ามื้อนี้7มันสิออกมาให้เห็นแต่ขอให้มันออกหลักหน่วย หลักหน่วยกับหลักสิบอย่าออกหลักร้อยแค่นั้นละผมมั่นใจว่ามันน่าสิมี7มาให้เห็นมื้อนี้นะ เพราะว่าผมเห็นลาวพัฒนามันออกมา74แล้วดาวโจนส์ผมคิดแล้วว่ามันต้องมี7แล้วมันก็ออก76แล้วผมก็เบิ่งจากองค์ประกอบจากมื้อนี้พอมื้อนี้เมื่อเช้านี่มันออก59กับ03แล้วถ้าออมสินนะ7โพมานะ หรือว่าถ้าออมสินบ่มี7นะรัฐบาลไทยมี7เทศแล้วมื้อนี้วันอังคารนำเลขมันสิเด่น7แต่ว่า9นี่ ผมบ่ฮู้ว่าสิมาบ่มาแต่ว่าครึ่งนึงแต่ว่าเลขมื้อนี้ดับเลขคือเลข1แล้วอันนี้คือสายด่วน 71นะถ้าบ่มักก็บ่ต้องซื้อนะครับเพราะว่า71นะ ผมเอามา เผื่อว่ามันดังหลบก็ซื้อ71นะครับ แคปไปครับ นี่ละผมมักซ้ำนี่ละ อันนี้เป็นสายด่วนไผขัดใจก็ผ่านนะครับผมให้ซ้ำนี่ละนะครับ907 037มาจะใส่037มันมาจากเลขชุดแรกครับ ตอนแรกผมว่าซีบ่ไห้แล้วหลายคนถามหาผมว่าซีบ่ไห้แล้วผมขี้คร้าน <laughs> นี่037มันมาจากตรงนี้ บางคนว่ามันอยู่ใส่แต่ว่า907นี่ ก็อย่างที่ผมบอกผมมัก70ครับรอบนี้ผมก็เลย บ่ตัดดอก มักไผมักมันแต่ว่าผมคัดไม่ซ้ำนั่น ก็สุดท้ายแล้วขอให้หมานขอให้โชคดี ผิดถูกขออภัยและสุดท้ายอย่าโจมตีผม ผมก็บ่ฮู้ว่าโตใดแล้วผมสิบอกเด้อก่อนสิผมสิไป ผมบ่ตอนแรกผมสิบ่ให้แล้วเมื่อวานผมก็บอกแล้วผมบ่อยากให้สายด่วนผมบ่อยากให้ม้ามืดผมสิเก็บไว้ซื้อคนเดียวก็ได้แต่ว่าผมมันไม่บ่ฮู้ผมมักเจ็ดผมมักเจ็ดแห่งแล้วผมก็ถ้าเจ็ดอยากให้ออกผมจะออก0770นี่ล่ะ อย่าออก0770แต่ว่าผมว่าเปลี่ยนแปลงเด้ผมมักศูนย์แล้วผมก็บอกแล้วศูนย์ที่ผมมัก03 05แล้วก็70ชุดนี้ผมยังมั่นใจว่าชุดนี้ แต่แม่บอกว่าขอมามืดอ่ะผมก็จัดให้แล้วไม่ต้องมาโจมตีผมว่าให้ผมให้เยอะให้หวานนะ เพราะว่าผมบอกแล้วว่า ทุกแนวทางอ่ะผมเน้นชุดนี้ แต่ม้ามืดอ่ะมันเป็น ที่ผมม้ามืดอ่ะมันเป็นเลขที่ผมดูจากที่มันออกก็คือออกวันนี้แล้วก็ดูจากดวงดาวดูจากเลขประกอบ วันนี้มันค่อนข้างแรงครับสำหรับเลข7ก็พิจารณาเอาเองแต่ชุดก็ยังศูนย์เหมือนเดิมนะครับ ตามนี้ขอให้โชคดีขอให้รับทรัพย์ขอให้รับโชค ขอให้มีโชคมีชัยวันนี้ขอให้ปู่ย่าเมตตาขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์รับรู้ขอให้องค์ปู่พญานิลการนาคราชองค์ปู่เสียโทแม่ศรีปทุมมา องค์ท้าวเวสสุวรรณท่านทองล้นนะครับแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทุกคนนับถือวันนี้ขอให้แนวทางเราแตก3ตัวเด้งบนเด้งล่างเลขเป็นแค่แนวทางนะครับขอให้ทุกท่านเล่นอย่างมีสติ ขอให้เฮงขอให้รวยขอให้ปังขอให้มีโชคขอให้มีชัยนับตั้งแต่บัดนี้วินาทีเป็นต้นไปด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุ ซื้อตั้งแต่วันที่19แล้วค่ะซื้อไว้ 70ครับผมมัก ออกบอกบูฮู้70 70นี่70ออกมาโลดเนาะ ไปแล้วครับบ๊ายบายเด้อ ใครที่มาไม่ทันนะสายด่วนให้ไปแล้วนะครับแล้วก็เลขม้ามืดนะฟันไปที่7นะครับ ถ้าแม่ศรีนวลจะเอาคลิปนี้ไปทำวิดีโอก็ได้นะครับเลขม้ามืด7นะไม่ต้องพูดเยอะ เดี๋ยวผมจะไป บ้านไปแพ็คของให้ลูกค้าต่อแล้ว7นะครับวันนี้7 70 71 75 76แล้วก็97นะครับส่วนเลขม้ามืดที่ผมคัดมาให้นะครับผมคัดให้แค่นี้พอ ผมก็เหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลงนะผมชอบ0ครับรอบนี้แต่ว่าถ้า7มาก็ขอให้ออก70นะครับแต่ว่าถ้ากลัวว่าจะหลบก็ซื้อ71นะครับนี่คือเลขสายด่วน ส่วนลอตเตอรี่ครับ ผมลืมจริงๆ <laughs> ว่ามีไผมานั่ง ตาขอบตาดำหมดแล้วเห็นมั้ยนะ ว่ามีไผมา เฮ็ดจังซี่เด้ผมว่าเลย อันนี้ซื้ออยู่ใส่วะเลขอันนี้นี่ อ๋ออันนี้ซื้ออยู่นู่น นี่ครับเลขอันนี้สิเป็น เลขที่ซื้อจากวัดเขาช่องลม เดี๋ยวผมซีเบิ้ง ตะกี้ผมลืมขอโทษดีเลย เบิ้งบ่ทันก็เบิ้งย้อนหลังเอาเดี๋ยวผมจะไปเฮ็ดคลิปเรียวลง ซื้อ หลายสุดโพด <laughs> อันนี้ครับลอตเตอรี่ ผมให้ตัวไหนไปผมก็ให้ตัวนั้นแหละอันนี้จะเป็นเลขธูปครับ1 1 9 0 9 0 1นี่อันนี้ก็สิเป็นเลขที่ผม ให้ตัวไหนไปผมก็ซื้อตัวนั้นแหละครับผมไม่ได้ซื้อตัวอื่นนี่ แล้วก็สิมีอีกชุดหนึ่ง อันนี้ก็สิมีของแม่คนลาวนำแต่ว่าเพื่อนไม่ได้เอาไป เพื่อนกลับแล้วเพื่อนเมื่อแล้ว ถ้า70ซื้อไม่ได้ซื้อ71ครับผมว่ามี7เมื่อนี้นะ แล้วก็สิมี90มี88มี38แล้วก็มี03ครับ ส่วนอันนี้นะผมซื้อโดนแล้ว ซื้อตัวเดียวเลยซื้อเลข83แล้วก็38ผมให้เบื้องโดนแล้วอันนี้โอเคหมอนขอให้หมันเมื่อนี้ขอมี7ไปแล้วเด้อสวัสดีครับสวัสดีแม่เบื้องทันเบื้องย้อนหลังเอา ผมไม่เบื้องลอตเตอรี่ซื้อ